สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตำนาน คุณผู้ฟังครับ เคยมีใครตั้งคำถามกับตัวเองบ้างไหมครับ เวลาที่เราเดินเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้ามือสอง หรือเดินเลือกซื้อของเก่าตามตลาดนัดกลางคืน ว่าสิ่งของเหล่านั้นก่อนที่มันจะมาถึงมือเรา มันผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเจ้าของคนเก่าของมัน ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปไหนไกล แต่ยังคงวนเวียนอยู่กับของรักของหวงชิ้นนั้น เรื่องราวในค่ำคืนนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากคุณจอย นามสมมุติ หญิงสาววัยทำงานผู้หลงใหลในแฟชั่นวินเทจ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2 ปีก่อน ในช่วงฤดูหนาวที่อากาศเย็นเยือกผิดปกติของกรุงเทพมหานคร คุณจอยเล่าว่า ปกติแล้วเธอเป็นคนที่ชอบเดินตลาดนัดกลางคืนมาก โดยเฉพาะโซนขายเสื้อผ้ามือสองที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเสื้อกระสอบ ความสนุกของการรื้อค้นกองผ้ากองมหึมา คือการได้เจอกับของดีราคาถูก เหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทร แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่า บางครั้งสิ่งที่เรางมเจออาจจะไม่ใช่แค่เข็ม แต่มันคือคำสาปแช่งที่ติดมากับเส้นใยผ้า คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ คุณจอยเลิกงานดึก แต่ด้วยความเครียดสะสม เธอจึงตัดสินใจแวะไปเดินเล่นที่ตลาดนัดรถไฟชื่อดังแห่งหนึ่ง บรรยากาศในคืนนั้นค่อนข้างเงียบเหงา ผู้คนบางตากว่าปกติ อาจจะเป็นเพราะฝนที่ทำท่าจะตกแหล่ไม่ตกแหล่ ลมเย็นๆพัดกระโชกแรงจนเต็นท์ผ้าใบของพ่อค้าแม่ค้าส่งเสียงพึบพับชวนให้รู้สึกวังเวง กลิ่นอับชื้นของฝน ผสมกับกลิ่นฝุ่นจากกองเสื้อผ้ามือสอง ลอยคละคลุ้งอยู่ในอากาศ คุณจอยเดินลัดเลาะเข้าไปในโซนลึกสุดของตลาด ซึ่งเป็นโซนที่ไฟค่อนข้างสลัว ร้านค้าแถวนี้มักจะขายของแปลกๆ ของเก่าเก็บ หรือเสื้อผ้าวินเทจหายาก เธอเดินผ่านร้านแล้วร้านเล่า จนกระทั่งสายตาไปสะดุดเข้ากับร้านหนึ่ง ร้านนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนแผงเหมือนร้านอื่น แต่เป็นเพียงการปูผ้าใบสีดำลงกับพื้นคอนกรีต มีราวเหล็กสนิมเขรอะขระแขวนเสื้อผ้าอยู่เพียงไม่กี่ตัว และที่น่าแปลกคือ พ่อค้าเป็นชายแก่รูปร่างผอมเกร็ง นั่งก้มหน้านิ่งอยู่ในมุมมืด โดยไม่ได้ร้องเรียกลูกค้าเหมือนร้านอื่นๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น คุณจอยเดินตรงเข้าไปที่ราวนั้นทันที มือของเธอไล่สัมผัสเนื้อผ้าไปทีละตัว ส่วนใหญ่เป็นเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตเก่าๆ หรือแจ็คเก็ตยีนที่ดูธรรมดา จนกระทั่ง ปลายนิ้วของเธอไปสัมผัสเข้ากับความเย็นเยียบของเนื้อผ้าชนิดหนึ่ง มันลื่น ละเอียด และให้ความรู้สึกหรูหราอย่างประหลาด เมื่อเธอดึงมันออกมาดู ท่ามกลางแสงไฟสีอมสลัวสลัวของตลาด สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคือ เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีแดงสด ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่สีแดงสดแบบทั่วไป แต่มันเป็นสีแดงก่ำ เหมือนสีของเลือดหมู หรือสีของไวน์ชั้นดีที่ถูกบ่มมานานปี เนื้อผ้าเป็นผ้าไหมกำมะหยี่ที่ดูมีราคามาก กระดุมทุกเม็ดเป็นสีทองแวววาวสลักลวดลายดอกไม้โบราณเอาไว้อย่างวิจิตรบรรจง ที่สำคัญคือ สภาพมันใหม่มาก ใหม่จนน่าตกใจ ไม่มีรอยยับ ไม่มีกลิ่นอับของเสื้อผ้ามือสอง แต่กลับมีกลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายกับกลิ่นดอกไม้แห้ง หรือกลิ่นแป้งร่ำโบราณลอยออกมาเตะจมูก วินาทีนั้น คุณจอยรู้สึกเหมือนถูกมนต์สะกด เธอหยิบเสื้อตัวนั้นมาทาบกับตัว หน้ากระจกบานเล็กที่วางอยู่บนพื้น เงาสะท้อนในกระจกทำให้เธอรู้สึกว่าเสื้อตัวนี้เกิดมาเพื่อเธอ สีแดงขับผิวขาวของเธอให้ดูผ่องใสขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ แต่ในขณะที่เธอกำลังชื่นชมความงามของมันอยู่นั้น เธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างในกระจก เหมือนกับว่าที่ด้านหลังของเธอ มีเงาดำๆของใครบางคน ยืนซ้อนทับอยู่ เธอรีบหันขวับไปมองด้านหลังทันที แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า และผู้คนที่เดินผ่านไปมาอยู่ไกลๆ เธอถอนหายใจออกมาเบาๆ คิดว่าคงตาฝาดไปเองเพราะความเหนื่อยล้า จึงหันไปถามราคาจากลุงคนขาย ลุงครับ เสื้อตัวนี้เท่าไหร่คะ ชายแก่คนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาจากความมืด ใบหน้าของเขาตอบสูบ ดวงตาลึกโหล แต่แววตากลับดูตื่นตระหนกเมื่อเห็นเสื้อสีแดงในมือของคุณจอย เขาจ้องมองเสื้อตัวนั้นสลับกับมองหน้าเธอ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ฟังดูตะกุกตะตักชอบกลอ 100 เดียว เอาไปเลย100 เดียว คุณจอยแทบไม่เครื่อหูตัวเอง เสื้อคุณภาพดีขนาดนี้ เนื้อผ้าแบบนี้ อย่างน้อยก็ต้องขายกันหลักร้อยปลายหรือหลักพัน แต่ลุงคนนี้กลับขายแค่100 บาท เธอรีบควักเงินจ่ายทันที เพราะกลัวว่าลุงจะเปลี่ยนใจ แต่จังหวะที่ยื่นเงินให้ มือของลุงที่รับเงินสั่นเทวไหวอย่างเห็นได้ชัด และลุงก็รีบยัดเงินใส่กระเป๋า โดยไม่แม้แต่จะนับ พร้อมกับก้มหน้าลงไปเหมือนเดิม และพึมพำอะไรบางอย่างที่คุณจอยจับใจความไม่ได้ เธอเดินออกมาจากร้านด้วยความดีใจที่ได้ของดีราคาถูก หารู้ไม่ว่าการตัดสินใจซื้อเสื้อสีแดงในราคา 100 บาทครั้งนั้น จะเป็นจุดเริ่มต้นของฝันหนายที่เธอจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต ตลอดทางเดินกลับไปที่รถ คุณจอยกอดถุงใส่เสื้อไว้แนบอก แต่เธอเริ่มรู้สึกแปลกๆ ถุงพลาสติกใบนั้นมันหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ข้างในมีเสื้อเชิ้ตผ้าไหมบางเพียงตัวเดียว ความหนักนั้นมันกดทับลงมาที่แขน จนเธอต้องเปลี่ยนมาถืออีกข้าง และที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากถุง ทะลุผ่านเสื้อผ้าเข้ามาสัมผัสกับผิวหนังของเธอ เหมือนกับว่าเธอกำลังอุ้มก้อนน้ำแข็ง หรือไม่ก็อุ้มชิ้นส่วนของใครบางคนที่เย็นชืด
หลังจากกลับมาถึงคอนโดมิเนียมส่วนตัว คุณจอยก็รีบนำเสื้อตัวเก่งออกมาจากถุง ความรู้สึกหนักอึ้งเมื่อครู่จางหายไป เหลือไว้เพียงความตื่นเต้นที่จะได้ลองสวมใส่มัน เธอวางเสื้อสีแดงลงบนเตียงนอนสีขาวสะอาด ตัดกันอย่างชัดเจน แสงไฟนีออนในห้องทำให้เธอมองเห็นรายละเอียดของเสื้อได้ชัดเจนยิ่งขึ้น และนั่นทำให้เธอเห็นตำหนิเล็กๆ ที่เธอไม่ทันสังเกตเห็นตอนที่อยู่ที่ตลาด บริเวณช่วงอกด้านซ้าย ใกล้ๆกับกระดุมเม็ดที่สอง มีรอยด่างสีเข้มๆเป็นวงเล็กๆ ปรากฏอยู่ มันกลืนไปกับสีแดงก่ำของเสื้อ จนแทบจะมองไม่เห็นถ้าไม่สังเกตดีๆ คุณจอยขมวดคิ้วเล็กน้อย คิดในใจว่าคงเป็นรอยเปื้อนธรรมดา หรือรอยคราบกาแฟจากเจ้าของเก่า เธอจึงตัดสินใจนำเสื้อไปซักทันที คุณจอยเป็นคนถนอมเสื้อผ้า เธอจึงเลือกที่จะซักมือ แทนการโยนลงเครื่องซักผ้า เธอเปิดน้ำใส่อ่างล้างหน้า เทน้ำยาซักผ้าสูตรถนอมใยผ้าลงไป ตีฟองจนนุ่ม แล้วค่อยๆหย่อนเสื้อสีแดงลงไปในน้ำ ทันทีที่เนื้อผ้าสัมผัสกับน้ำ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คุณจอยต้องชะงัก น้ำในอ่างที่เคยใสสะอาดและเต็มไปด้วยฟองสีขาว จู่ๆก็เริ่มเปลี่ยนสี จากสีใสกลายเป็นสีชมพูจางๆ และเข้มขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสีแดงขุ่นๆ คล้ายกับน้ำล้างเนื้อสัตว์ สีแดงนั้นไหลซึมออกมาจากตัวเสื้ออย่างรวดเร็ว ราวกับว่าสีที่ย้อมเสื้อตัวนี้ไม่ได้รับมาตรฐาน หรือมันเป็นสีของอย่างอื่นที่ฝังแน่นอยู่ในเส้นใย คุณจอยรีบดึงเสื้อขึ้นจากน้ำคิดว่าสีตกแน่ๆ แต่เมื่อยกเสื้อขึ้นมาดู สีของเสื้อกลับยังคงสดใสเหมือนเดิม ไม่ซีดจางลงแม้แต่น้อย ผิดกับน้ำในอ่างที่แดงฉานจนน่ากลัว เธอลองเปลี่ยนน้ำใหม่ ล้างน้ำเปล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่อาการแปลกประหลาดนี้ก็ไม่หายไป น้ำยังคงเปลี่ยนเป็นสีแดงทุกครั้งที่เธอขยี้ผ้า โดยเฉพาะบริเวณรอยด่างที่หน้าอก ในระหว่างที่เธอกำลังก้มหน้าก้มตาซักเสื้ออยู่นั้น จมูกของเธอก็ได้กลิ่นบางอย่าง กลิ่นหอมของดอกไม้แห้งที่เธอเคยได้กลิ่นตอนที่อยู่ที่ร้าน จางหายไปจนหมดสิ้น และถูกแทนที่ด้วยกลิ่นสนิม กลิ่นคาวคลุ้งเหมือนเลือดสดๆลอยขึ้นมาจากอ่างน้ำ กลิ่นนั้นรุนแรงจนเธอรู้สึกผะอืดผะอม ต้องรีบเบือนหน้าหนี เสื้อบ้าอะไรเนี่ย ทำไมกลิ่นแรงขนาดนี้ คุณจอยบ่นพึมพำกับตัวเองด้วยความหงุดหงิด เธอตัดสินใจเทน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีกลิ่นหอมแรงที่สุดลงไปจนหมดซอง แช่ทิ้งไว้สักพัก หวังว่ากลิ่นหอมจะช่วยกลบกลิ่นคาวเลือดนี้ได้ คืนนั้นหลังจากตากเสื้อไว้ที่ระเบียงห้อง คุณจอยก็เข้านอนตามปกติ แต่เธอกลับนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาด้วยความกระสับกระส่าย เสียงลมพัดกระโชกแรงที่ด้านนอกระเบียงทำให้เสื้อสีแดงที่แขวนอยู่บนราวสะบัดไปมา เสียงชายเสื้อกระทบกับราวกั้นระเบียงดัง ผับ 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 เป็นจังหวะสม่ำเสมอ ฟังดูคล้ายกับเสียงฝีเท้าของใครบางคนที่กำลังเดินวนเวียนอยู่หน้าประตูกระจก คุณจอยพยายามข่มตาหลับ โดยหันหลังไปทางประตูระเบียง แต่แล้วท่ามกลางความเงียบสงัด เธอก็ได้ยินเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา แผ่วเบาแต่ชัดเจน หนาว เสียงนั้นเป็นเสียงของผู้หญิง เย็นเยียบและแหบแห้ง ดังมาจากทิศทางของระเบียงห้อง คุณจอยสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นเร็วรัว เธอรีบผุดลุกขึ้นสนั่งแล้วหันไปมองที่ประตูระเบียงทันที ผ่านม่านผ้านโปร่งแสง เธอเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเสื้อสีแดงที่แขวนอยู่ มันแกว่งไกวไปมาอย่างรุนแรง ทั้งที่ตอนนั้นลมสงบลงแล้ว และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ลักษณะการแกว่งของมันไม่ได้แกว่งไปตามแรงลมซ้ายขวา แต่มันหมุนคว้าง เหมือนกับมีคนใส่เสื้อตัวนั้น แล้วกำลังดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด คุณจอยรวบรวมความกล้าเดินไปเปิดไฟที่ระเบียง พรึบ แสงสว่างขับไล่ความมืดออกไป ภาพที่เห็นคือเสื้อเชิ้ตเปียกชื้นที่ห้อยตองแต่งอยู่บนไม้แขวน ธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรผิดปกติ เธอถอนหายใจยาว พยายามปลอบใจตัวเองว่าหูแหววและคิดมากไปเอง ก่อนจะกลับมานอนคลุมโปง พยายามไม่รับรู้สิ่งใดอีกต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดส่องเข้ามาในห้อง คุณจอยตื่นขึ้นมาด้วยความอ่อนเพลีย เธอเดินไปเก็บเสื้อที่ระเบียง มันแห้งสนิทแล้ว และเมื่อเธอลองดมดู กลิ่นคาวเลือดที่เคยรุนแรงเมื่อคืนก็หายไป เหลือเพียงกลิ่นหอมของน้ำยาปรับผ้านุ่ม รอยด่างที่หน้าอกก็ดูจางลงจนแทบมองไม่เห็น ความกลัวเมื่อคืนหายไปพร้อมกับความมืด ความสวยงามของเสื้อกลับมาดึงดูดใจเธออีกครั้ง วันนี้เธอมีนัดปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนสนิทพอดี และธีมงานคือสีแดงพอดี มันช่างประจวบเหมาะอะไรขนาดนี้ เธอไม่ลังเลเลยที่จะหยิบเสื้อตัวนี้มาสวมใส่ ทันทีที่สวมเสื้อเสร็จและกำลังติดกระดุม อาการประหลาดก็เริ่มขึ้น เธอรู้สึกอึดอัดที่ช่วงคอและหน้าอก เหมือนเสื้อตัวนี้มันหดเล็กลง หรือไม่ก็เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดรอบคอเธอเอาไว้เบาๆ ไม่ถึงกับหายใจไม่ออก แต่ก็ทำให้รู้สึกหายใจไม่ทั่วท้อง และที่ไหล่ทั้งสองข้างมันหนักอึ้ง เหมือนมีคนมานั่งขี่คอ หรือเอามือมากดไหล่เธอไว้ตลอดเวลา คุณจอยส่องกระจกดูความเรียบร้อยอีกครั้ง ในกระจกเธอดูสวยสง่าในชุดสีแดง แต่แววตาของเธอในกระจกกลับดูหมองคล้ำและอิดโรย และถ้าตาไม่ฝาด เธอมองเห็นรอยจางสีเขียวช้ำ เป็นรูปนิ้วมือปรากฏจางรอบลำคอของตัวเอง เธอกระพริบตาถี่ๆและมองอีกครั้ง รอยนั้นหายไปแล้ว สงสัยจะนอนน้อยจริง ๆ ด้วยเรา เธอบ่นพึมพำก่อนจะคว้ากระเป๋าและเดินออกจากห้องไป โดยหารู้ไม่ว่าการก้าวขาออกจากห้องในครั้งนี้ จะมีใครอีกคนติดสอยตามเธอไปทุกฝีก้าว
งานปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนสนิทของคุณจอย จัดขึ้นที่ร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่ง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เสียงเพลงดังกระหึ่ม ผู้คนเต้นรำและพูดคุยกันอย่างออกรส ทันทีที่คุณจอยเดินเข้าไปในงาน เธอตกเป็นเป้าสายตาของทุกคน เสื้อเชิ้ตกำมะหยี่สีแดงเลือดหมูตัวนั้น สะท้อนแสงไฟวิบวับทำให้เธอดูโดดเด่นและมีเสน่ห์อย่างเหลือเชื่อ เพื่อนๆต่างพากันเข้ามาชื่นชม รุมถามว่าซื้อเสื้อมาจากที่ไหน ทำไมสวยและดูแพงขนาดนี้ แต่ท่ามกลางคำชมเหล่านั้น มีเพียงเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อก้อย ที่ยืนนิ่งเงียบ ก้อยเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ หรือที่เรียกกันว่ามีเซนส์ เธอจ้องมองคุณจอยด้วยแววตาหวาดระแวง ไม่ยอมเดินเข้ามาใกล้ เหมือนกับกลัวอะไรบางอย่าง ตลอดเวลาที่อยู่ในงาน คุณจอยเริ่มรู้สึกผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆ อากาศในร้านที่คนอื่นบ่นว่าร้อนอับอ้าว แต่สำหรับเธอมันหนาวจนเข้ากระดูก ความเย็นเยือกแผ่ซ่านออกมาจากเสื้อที่สวมใส่ เหมือนเธอกำลังสวมก้อนน้ำแข็งแนบเนื้อ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ กลิ่น ท่ามกลางกลิ่นอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จมูกของคุณจอยกลับได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาเป็นระลอกระลอก มันไม่ใช่แค่กลิ่นคาวเลือดเหมือนตอนซักผ้าแล้ว แต่มันเหมือนกลิ่นเนื้อที่กำลังเน่าเปื่อย ผสมกับกลิ่นธูปจางๆ เธอหันซ้ายหันขวา ถามเพื่อนว่าได้กลิ่นไหม แต่ทุกคนส่ายหน้าและบอกว่าเธอคงเมา ยิ่งดึก อาการแปลกๆก็ยิ่งรุนแรงขึ้น บริเวณหน้าอกด้านซ้าย ตรงจุดที่มีรอยด่างบนเสื้อ เริ่มเกิดอาการแสบร้อนเหมือนมีใครเอาถ่านไฟแดงๆมาจี้ที่ผิวหนัง เธอพยายามฝืนยิ้มและคุยกับเพื่อน แต่ในหูของเธอกลับได้ยินเสียงกระซิบ เสียงเดิมที่ได้ยินเมื่อคืน เจ็บ ทำไมทำแบบนี้ เสียงนั้นดังชิดริมหูจนเธอสะดุ้งสุดตัว หันไปมองข้างหลังก็ไม่เจอใคร จังหวะนั้นเอง ก้อยเพื่อนที่มีเซนส์ตัดสินใจเดินเข้ามาหาเธอ แล้วกระซิบถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า จอย แกไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหม คุณจอยหน้าซีดเผือด ถามกลับว่าหมายความว่ายังไง ก้อยกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ก่อนจะตอบว่า ตั้งแต่แกเดินเข้ามา ฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวปิดหน้า ใส่เสื้อสีเดียวกับแก ยืนซ้อนหลังแกตลอดเวลา เธอก้มหน้าเอาคางเกยไหล่แก แล้วมองมาที่ทุกคนด้วยสายตาอาฆาต จอย ถอดเสื้อตัวนี้เถอะ เชื่อฉัน คำพูดของก้อยเหมือนสวิตช์ไฟที่สับลงกลางใจ ความกลัวพุ่งขึ้นสมอง คุณจอยรีบขอตัวไปเข้าห้องน้ำทันที เธออยากจะถอดเสื้อบ้าๆตัวนี้ออกเดี๋ยวนี้ เธอวิ่งเข้าไปในห้องน้ำหญิง ล็อกประตูห้องในสุด มือไม้สั่นถวายพยายามแกะกระดุมเสื้อ แต่แล้วกระดุมทองที่เคยสวยงาม กลับแข็งขืนเหมือนถูกทากาวติดไว้ นิ้วมือของเธอแข็งทือจนแกะไม่ออก ความแสบร้อนที่หน้าอกทวีความรุนแรงขึ้น จนเธอร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด เธอเงยหน้าขึ้นมองกระจกใหญ่ในห้องน้ำ ภาพที่สะท้อนในกระจกทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เงาในกระจกไม่ใช่ตัวเธอ หรืออย่างน้อยก็ไม่ใช่เธอในสภาพปกติ ใบหน้าในกระจกซีดเซียวไร้สีเลือด ขอบตาดำคล้ำ ริมฝีปากม่วงช้ำ และที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ บริเวณหน้าอกเสื้อสีแดง มีเลือดสดๆไหลทะลักออกมาเป็นวงกว้าง เลือดนั้นหยดลงพื้น ติ๋ง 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 เสียงหยดเลือดดังก้องในความเงียบของห้องน้ำ กรี๊ด คุณจอยกรี๊ดสุดเสียง สติสัมปชัญญะขาดผึง เธอทุบประตูปังปังเพื่อขอความช่วยเหลือ เพื่อนๆที่อยู่ข้างนอกได้ยินเสียง จึงรีบพังประตูเข้ามา แต่เมื่อเข้ามาถึงทุกอย่างกลับสู่สภาวะปกติ ไม่มีเลือด ไม่มีผี มีเพียงคุณจอยที่นั่งตัวสั่นงันงกอยู่ที่มุมห้อง พร่ำเพ้อแต่คำว่า ถอดไม่ออก ช่วยด้วย เขาไม่ยอมให้ถอด
หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายที่ร้านอาหาร เพื่อนๆช่วยกันพาคุณจอยกลับมาส่งที่คอนโด กว่าจะช่วยกันถอดเสื้ออาถรรพ์ตัวนั้นออกจากตัวเธอได้ ต้องใช้เวลานานนับชั่วโมง เหมือนกับว่าเสื้อตัวนั้นมันเกาะกินผิวหนังของเธอจนกลายเป็นเนื้อเดียวกัน ทันทีที่ถอดออกได้ คุณจอยโยนมันทิ้งลงตะกร้าผ้าที่ไกลที่สุด แล้วล้มตัวลงนอนด้วยความหมดแรง แต่ความเหนื่อยล้าไม่ได้ช่วยให้เธอหนีพ้นฝันร้ายได้ ในห้วงนิทรา คุณจอยฝันเห็นสถานที่แห่งหนึ่ง มันเป็นห้องนอนเก่าๆ ที่ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สไตล์วินเทจ บนเตียงนอนมีหญิงสาวคนหนึ่งรูปร่างบอบบาง นั่งหันหลังให้ เธอกำลังสวมเสื้อเชิ้ตสีแดง ใช่ครับ เสื้อตัวเดียวกับที่คุณจอยซื้อมา หญิงสาวคนนั้นกำลังนั่งร้องไห้ ไหล่ของเธอสั่นสะเทิมด้วยความเสียใจ ทันใดนั้น ประตูห้องก็ถูกกระชากเปิดออก ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาด้วยความโมโหร้าย เขาด่าทอหญิงสาวด้วยถ้อยคำหยาบคาย จับใจความได้ว่าเป็นเรื่องหึงหวง คิดว่าฝ่ายหญิงปันใจให้ชายอื่น หญิงสาวพยายามปฏิเสธ พยายามอธิบาย แต่ชายคนนั้นไม่ฟัง เขากระชากเธอให้หันมาเผชิญหน้า วินาทีที่หญิงสาวหันมา คุณจอยในความฝันกรีดร้องไม่ได้ศัพท์ เพราะใบหน้าของหญิงสาวคนนั้น คือใบหน้าของคุณจอยเอง เหมือนเธอกำลังมองดูตัวเองในอดีตชาติ หรือมองผ่านดวงตาของวิญญาณร้าย ชายคนนั้นบันดาลโทสะ คว้ากรรไกรตัดผ้าแหลมคมที่วางอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วแทงสวนเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของหญิงสาวอย่างจัง ชึก เลือดสีแดงสดพุ่งกระฉูดออกมา ย้อมเสื้อเชิ้ตที่แดงอยู่แล้ว ให้แดงฉานยิ่งขึ้น หญิงสาวตาเบิกโพลงด้วยความเจ็บปวดและตกใจ เธอล้มลงขาดใจตายคาที่ เลือดไหลนองพื้นห้อง สายตาของเธอจ้องมองไปที่กระจกด้วยความเคียดแค้น อาฆาตพยาบาท ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะตัดไปเป็นความมืดมิด เฮือก คุณจอยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เธอรีบเปิดไฟหัวเตียงแล้วก้มลงมองที่หน้าอกของตัวเอง สิ่งที่เห็นทำให้เธอแทบช็อก บนผิวหนังขาวเนียนที่หน้าอกด้านซ้าย มีรอยช้ำสีเขียวคล้ำเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ตรงตำแหน่งเดียวกับรอยด่างบนเสื้อ และตรงกับแผลที่ผู้หญิงในฝันโดนแทง แต่ความสยองยังไม่จบลงแค่นั้น เมื่อสายตาของเธอเหลือบไปมองที่ตะกร้าผ้า ตะกร้าผ้าว่างเปล่า เสื้อสีแดงที่เธอโยนทิ้งไปเมื่อหัวค่ำมันหายไปแล้ว เสียงกุกกักดังมาทางประตูห้องนอน คุณจอยค่อยๆหันไปมอง ลูกบิดประตูกำลังหมุนช้าๆ แอด ประตูค่อยๆแง้มออก ท่ามกลางความมืดสลัวที่ช่องประตู เสื้อสีแดงตัวนั้น มันกำลังลอยอยู่กลางอากาศ ไม่สิ มันไม่ได้ลอย แต่มันถูกใครบางคนสวมใส่อยู่ ร่างกายท่อนล่างเลือนรางจนมองไม่เห็น แต่ท่อนบนชัดเจน เป็นร่างของผู้หญิงผมยาวรุงรัง ปิดบังใบหน้า สวมเสื้อสีแดงตัวนั้น เลือดสดๆยังคงไหลซึมออกมาจากอกเสื้อ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสยะยิ้มที่ฉีกกว้างจนถึงใบหู เผยให้เห็นฟันดำๆที่แหลมคม เอาคืนมา เสียงแหบแห้งดังขึ้น พร้อมกับร่างนั้นที่พุ่งเข้ามาหาคุณจอยที่เตียง ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ คุณจอยกรีดร้องสุดเสียง พยายามถอยหนีจนแผ่นหลังชิดหัวเตียง แต่มือที่เย็นเฉียบและแข็งราวกับคีมเหล็กของวิญญาณร้าย ก็พุ่งเข้ามาบีบคอเธอไว้แน่น
อากาศในห้องนอนเย็นเฉียบจนแทบกลายเป็นน้ำแข็ง แรงบีบที่ลำคอของคุณจอยมหาศาลจนเธอแทบจะขาดใจ ดวงตาเริ่มพร่ามัว สติสัมปชัญญะเริ่มเลือนลาง ใบหน้าสยดสยองของวิญญาณหญิงสาวในชุดแดงลอยอยู่ห่างจากหน้าเธอเพียงคืบ กลิ่นเหม็นเน่าของศพคละคลุ้งจนแสบจมูก เสียงหัวเราะแหลมสูงดังบาดแก้วหู มึง ต้อง ตาย ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น มือของคุณจอยที่ปัดป่ายไปทั่วหัวเตียงก็ไปคว้าถูกอะไรบางอย่าง มันคือสร้อยพระที่คุณแม่เคยให้ไว้ เป็นพระเลี่ยมทององค์เล็กๆ ที่เธอมักจะถอดวางไว้หัวเตียงก่อนนอน ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เธอกำสร้อยพระแน่น แล้วฟาดลงไปที่แขนของวิญญาณร้ายสุดแรง กรีด เสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่นห้อง ทันทีที่สร้อยพระสัมผัสถูกร่างวิญญาณ ควันสีขาวก็พวยพุ่งขึ้นมาราวกับถูกไฟลวก ร่างนั้นผละถอยหลังไป ชนเข้ากับตู้เสื้อผ้าจนล้มครืน คุณจอยไม่รอช้า รวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย กระโจนลงจากเตียง แล้ววิ่งหนีออกจากห้องนอน วิ่งเท้าเปล่าออกจากคอนโดโดยไม่คิดชีวิต เธอขับรถด้วยความหวาดผวา มุ่งหน้าไปหาก้อยเพื่อนที่มีเซนส์ ทันทีที่ก้อยเห็นสภาพของคุณจอย รอยช้ำที่คอ และแววตาที่ตื่นตระหนก ก้อยรู้ทันทีว่าเรื่องบานปลายเกินกว่าจะแก้ไขกันเองได้ ก้อยรีบพาคุณจอยขับรถมุ่งหน้าไปยังวัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ซึ่งมีหลวงพ่อที่ก้อยนับถือจำพรรษาอยู่ ตลอดการเดินทางแม้จะเป็นช่วงกลางคืนที่ถนนโล่ง แต่คุณจอยกลับรู้สึกเหมือนรถหนักอึ๋ง เหมือนมีคนนั่งมาด้วยเต็มรถคัน เสียงเคาะกระจก ก๊อก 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 ดังขึ้นเป็นระยะที่หน้าต่างฝั่งคนขับ ทั้งที่รถกำลังวิ่งด้วยความเร็วสูง ก้อยบอกให้คุณจอยตั้งสติ ท่องพุทโธไว้ในใจ และห้ามหันไปมองเด็ดขาด เมื่อรถเลี้ยวเข้าสู่ประตูวัด ความรู้สึกหนักอึ๋งก็จางหายไป ราวกับว่าสิ่งที่ตามมาไม่สามารถก้าวล่วงเข้ามาในเขตธรณีสงฆ์ได้ ทั้งสองคนรีบเข้าไปกราบหลวงพ่อที่กุฏิ ท่านนั่งรออยู่แล้วราวกับรู้ล่วงหน้า ท่านมองหน้าคุณจอยนิ่งๆ แล้วถอนหายใจยาว โยม ไปเอาของเขามาทำไม ของรักของหวง ของที่มีเจ้าของ เขาหวงแหนของเขามากนะ คุณจอยร้องไห้โฮเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง ท่านพระครูพยักหน้าช้าๆ ก่อนจะให้ลูกศิษย์วัดไปเตรียมทำพิธี ท่านบอกว่าเสื้อตัวนี้ไม่ใช่เสื้อธรรมดา แต่มันคือเสื้อที่ใส่ตอนตาย วิญญาณดวงนี้ผูกจิตพยาบาทรุนแรง เพราะตายโหงขณะที่มีความทุกข์ทรมอย่างแสนสาหัส และเสื้อตัวนี้คือสื่อกลางที่ดึงดูดพลังงานด้านลบ วิธีแก้มีทางเดียว ต้องปลดปล่อยพันธนาการ ส่งคืนเขากลับไป และทำลายสื่อกลางนี้เสีย แต่โยมต้องเป็นคนทำเองนะ ต้องอโหสิกรรมให้เขาจากใจจริง ไม่อย่างนั้นมันจะไม่จบ หลวงพ่อให้ก้อยกลับไปที่คอนโดของคุณจอย ซึ่งก้อยต้องรวบรวมความกล้าอย่างมาก เพื่อนำเสื้ออาถรรพ์ตัวนั้นใส่ถุงลงยันต์กลับมาทำพิธีที่วัด
เที่ยงคืนตรง พิธีกรรมเริ่มขึ้นที่ลานกว้างหน้าเมรุเผาศพ บรรยากาศเงียบสงัด มีเพียงเสียงจิ้งหรีดเรไร และเสียงสวดมนต์ทุ้มต่ำของพระสงฆ์สี่รูป กองฟืนถูกก่อขึ้นตรงกลาง เสื้อเชิ้ตสีแดงถูกวางไว้บนกองฟืนนั้น สภาพของมันดูหมองลงอย่างเห็นได้ชัด เหมือนกับว่ามันรับรู้ถึงชะตากรรมของตัวเอง
หลวงพ่อส่งดอกไม้จันทน์และเทียนไขให้คุณจอย ท่านกำชับให้เธอตั้งจิตอธิษฐาน แผ่เมตตา และกล่าวขอขมาลาโทษ คุณจอยน้ำตาไหลพราก พนมมือไหว้ไปที่กองฟืน พี่สาว หนูไม่รู้ว่าพี่เจออะไรมา แต่หนูขอโทษที่ไปยุ่งกับของของพี่ ขอให้พี่รับบุญกุศลนี้ และไปสู่ภพภูมิที่ดีเถิดนะ อโหสิกรรมให้หนูด้วย สิ้นคำอธิษฐาน เธอโยนดอกไม้จันทน์เข้ากองไฟ เปลวเพลิงลุกพรึบขึ้นทันที แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนในที่นั้นต้องขนลุกซู่ คือสีของเปลวไฟ มันไม่ใช่สีส้มแดงตามธรรมชาติ แต่มันเป็นสีเขียวมรกตแก่ม่วง ลุกโชติช่วงรุนแรง และท่ามกลางเสียงปะทุของไม้ฟืน มีเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังแทรกออกมา เสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทรมาน เหมือนคนถูกไฟคลอกสดๆ ดังยาวนานอยู่เกือบนาที ก่อนจะค่อยๆแผ่วลง และเงียบหายไปพร้อมกับกองฟืนที่มอดลงจนเหลือแต่เถ้าถ่าน กลิ่นหอมของดอกไม้แห้งลอยจางๆมากับสายลมวูบหนึ่ง เหมือนเป็นการบอกลาก่อนจะจางหายไปตลอดกาล หลังจากคืนนั้น ชีวิตของคุณจอยก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ รอยช้ำที่หน้าอกและคอค่อยๆจางหายไป แต่เธอไม่กล้ากลับไปนอนที่ห้องเดิมอีก เธอตัดสินใจขายคอนโดทิ้งแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น รวมถึงเลิกนิสัยเดินตลาดนัดกลางคืนไปโดยปริยาย แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ ด้วยความสงสัยคาใจ อีก1 เดือนต่อมา คุณจอยตัดสินใจชวนเพื่อนกลุ่มใหญ่ กลับไปที่ตลาดนัดรถไฟแห่งนั้นในช่วงเวลากลางวัน เธอต้องการไปตามหาลุงคนขายเสื้อ เพื่อถามหาที่มาของเสื้อตัวนั้น เธอเดินไปที่ล็อกเดิม มุมเดิมที่เจอร้านของลุง แต่สิ่งที่พบคือความว่างเปล่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นเพียงพื้นที่โล่งๆ ไม่มีร้านค้า ไม่มีโครงเหล็ก เธอจึงไปถามแม่ค้าขายน้ำปั่นที่อยู่ล็อกข้างๆ ป้าคะ ลุงที่เคยขายเสื้อผ้ามือสองตรงนี้ แกย้ายไปไหนแล้วคะ แม่ค้าคนขายน้ำทำหน้างง แล้วตอบกลับมาด้วยประโยคที่ทำให้คุณจอยต้องยืนตัวแข็งทื่อ หนูจำผิดที่เหรอลูก ล็อกตรงนี้มันว่างมา3 ปีแล้วจ้ะ ตั้งแต่มีเรื่องก็ไม่มีใครกล้ามาเช่าขายของอีกเลย มีเรื่อง เรื่องอะไรเหรอคะ คุณจอยถามเสียงสั่น ก็เคยมีพ่อค้าขายของเก่าคนหนึ่ง แกทะเลาะกับเมียเด็กที่นี่แหละ หึงหวงกันรุนแรง แกพลั้งมือแทงเมียตายคาที่เลยนะ วันนั้นเมียแกใส่ชุดสวยเชียว เสื้อกำมะหยี่สีแดงน่ะ เลือดงิ้นมองเต็มพื้น ส่วนตัวผัวก็หนีคดีหายสาบสูญไป จนป่านนี้ตำรวจยังจับไม่ได้เลย
คุณจอยหน้าชาไปทั้งแถบ ภาพใบหน้าของลุงคนขายเสื้อที่ดูสูบตอบและหวาดกลัวผุดขึ้นมาในความทรงจำ หรือว่าชายแก่คนนั้นจะไม่ใช่แค่คนขายของ แต่คือฆาตกรที่วนเวียนอยู่กับความผิดบาป หรือว่าแกเองก็ตายไปแล้ว แล้วกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาปนั้น ไม่มีใครให้คำตอบได้ รู้เพียงแค่ว่าเสื้อสีแดงตัวนั้นได้ถูกปลดปล่อยไปแล้ว แต่ใครจะรู้ล่ะครับ ว่าในตลาดมืดแห่งนั้นยังมีของอีกกี่ชิ้นที่รอคอยเจ้าของคนใหม่ เพื่อเล่าเรื่องราวความเจ็บปวดของพวกมัน และนี่คือเรื่องราวของเสื้อสีแดง สำหรับคืนนี้ ก่อนที่คุณจะหยิบเสื้อผ้ามือสองตัวเก่งมาใส่ ลองดมกลิ่นดูดีๆนะครับ ว่ากลิ่นที่คุณได้คือกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือกลิ่นคาวเลือดที่ซ่อนอยู่ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ